ใครชอบไปเที่ยวนครนายกบ้าง ผมเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ฮ่าอ๋อขอบอกก่อนนี่เป็นคลิปเก่านะ สมัยแต่ก่อนนั้นผมขับรถไปเที่ยวเล่นที่นครนายกบ่อยมาก เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะถือโอกาสเอาเจ้าฮิมาลายันคู่ใจไปหัดขับขี่ด้วย ไปเรื่อยๆแบบชิวๆชมวิวทิวทัศน์สองข้างทาง วางทุกสิ่งอย่างแล้วปล่อยใจไปกับธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าหิวกายหิวใจไปด้วยกันนะครับทุกคนและที่หมายแรกวันนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยปรือ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กแต่โดดเด่นด้วยทิวทัศน์สวยงามโอบล้อมด้วยภูเขาเขียวขจี แต่ช่วงที่ผมไปเป็นฤดูร้อนนะครับ ธรรมชาติจึงอาจจะดูไม่เขียวนัก สุดขอบอ่างฝั่งนู้นจะเป็นถนนลาดยางบนแนวสันเขานะครับ และในช่วงเย็นๆก็จะมีผู้คนมาวิ่งออกกำลังกายกัน และในบริเวณที่ผมจอดอยู่นี้ในช่วงวันหยุดจะมีผู้คนมากางเต็นท์มาแคมปิ้ง เป็นวิวที่สวยงามไม่น้อยเลยทุกคน ขอสูดอากาศ สูดออกซิเจน แล้วไปต่อ วันนี้อากาศดีไม่ร้อนมาก จุดนี้เป็นสุสานนะครับ ถ้าผ่านมาผมจะแวะอุทิศบุญกุศลให้ภพภูมิแถวนี้ กำลังจะเลี้ยวเข้าถนนหลักนะครับ เพื่อไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชล มีเหตุการณ์หนึ่งที่นครนายก ผมจอดรถข้างทางเพื่อใช้โทรศัพท์ และมีน้องผู้หญิงสองคนขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา แล้ววนกลับมาถามผมว่ารถเป็นอะไร น้องทั้งสองนึกว่ารถมีปัญหาหรือน้ำมันหมด ผมรู้สึกประทับใจในน้ำใจของน้องทั้งสองมาก ต้องขอขอบคุณน้องๆผ่านคลิปนี้อีกครั้งนะครับ มาถึงปลายทางแล้วเขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อนๆมีจุดกางเต็นท์ที่เงียบสงบที่ไหนแนะนำบ้างครับ